สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะปีใหม่ต้อนรับปีใหม่กันเนาะ พี่ท่านใดที่สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆที่เมตตาบูชาวัตถุมงคลไปนะคะ ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาที่รายการแรกกันเลย วันนี้เป็น องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านออกปี หกสาม ออกที่วัดโฆสิตารามนะคะ มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ มวลสารของ ปีสามเก้าก็มีนะคะ รายการนี้นะคะต้อนรับปีใหม่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เลขดีเลขสวย แหวกม่านแหวกอุปสรรคในปีหน้านะคะต้อนรับปีใหม่กัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไป อันนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ สมเด็จพุทธกวักนะคะ ออกปีหกสามเช่นเดียวกัน มีมวลสารเดิมพิธีเดียวกันนะคะกับแหวกม่านเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อ รายการนี้นะคะ รายการนี้แบ่งที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น พุทธกวักนะคะ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะ อันนี้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ค้าขายเมตตามหานิยม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันนะคะ ออกพิธีเดียวกันนะคะ ปี หกสาม รายการนี้แบ่งที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาท รายการต่อไปเป็นสมเด็จศรีวลีนะคะ เทพเจ้าแห่งการนำทาง นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเจรจาค้าขายนะคะ หรือเดินทางต่างๆนานา เนาะ ข้างหลังระบุปีชัดเจน ระบุวัดโฆสิตารามชัดเจนปีหกหกนะคะ รายการนี้แบ่งที่ สี่ร้อย บาท นี่เลย พระขุนแผนของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ เมตตามหาเสน่ห์นะคะ ปีหกหก วัดโฆสิตาราม มีมวลสารเดิมของหลวงพ่อด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ทางร้านเรามี บริการรับเลี่ยมด้วยนะคะ ใครสนใจเลี่ยมก็เลี่ยมได้เลยนะคะ เลี่ยมได้เลย รายการต่อไป เป็นสมเด็จแหวกม่านเหมือนกันนะคะแต่เป็น รายการที่ออกวัดซับลำไยหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะ รายการนี้หลวงปู่หมุนปลุกเสกเป็นแหวกม่านพิมพ์เล็กนะคะ ออกปีสี่สามวัดซับลำไย รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าปีหกสามนะคะที่ใครๆก็กำลังตามเก็บกันนะคะ หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ยอดประสบการณ์แล้วนะคะหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า รายการนี้นะคะเป็นเนื้ออัลปาก้าออกปีหกสามนะคะแบ่งที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น นี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะรายการนี้เป็นรุ่นอุปถัมภ์นะคะเป็นรุ่นอุปถัมภ์ออกที่วัด ดอนประดู่นะคะดอนประดู่ อันนี้ออกวัดดอนประดู่ลิ้นเริ่มพันกันแล้วเพิ่งไปแป๊บเดียว <laughs> รายการนี้นะคะออกที่วัดดอนประดู่ นะคะเป็นรุ่นอุปถัมภ์ปีหกหนึ่ง รุ่นอุปถัมภ์ปีหกหนึ่งนะคะ แบ่งบูชาที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รายการต่อไป อันนี้เป็นรุ่นศิษย์มีครูนะคะศิษย์มีครูปีหกห้านะคะเป็นหลังยัน เนื้อลมดำผิวลุงลุงเลยลุงขึ้นแล้วนะคะศิษย์มีครูหลังยันนะคะ ประกันแท้ให้นะคะประกันแท้ให้รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น อ่ะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมานำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวนะคะพี่จะได้ไม่เบื่อเนาะพี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ